ตอนนี้ฉันอยู่ในลิฟต์เหรอไอ้ทุกคนฉันมาช่วยแล้ว นี่แน่
อ้า โอ้โอ้
นี่แน่ นี่แน่
โอ้เออ
นี่แน่ ไปซะ
เอ โอ้
ปิ้วปิ้ว
อา โอ้
แกบ้าจับผัวฉันเหรอ จับมือฉันไว้
ขอบคุณ
อ่า ทุกคน
อย่าไว้เชื่อไป เดี๋ยวต้องไปเจอพระอินทร์แล้ว
อ่า เอ่อ
เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่แน่
ปุ้งกุ้งกี้กี้มงมงชิงบิลิเอะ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 
อย่า นี่ อย่า อย่า
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วทุกคน สบายดีกันไหม
สบายดีครับ ยี่บอย
เฮ้ย นั่นตัวอะไรนั่นอ่ะ
ขับพกขึ้นบอยมาแก้แม่อืม อืมอืมอืม
อย่าฉันจะยิงแล้วนะ
กักกักกัก
อย่ายิงก่อน อย่ายิงก่อน เธออย่ายิงก่อน เงียบๆไว้ ตอนนี้มันห้ามเสียงดังเลยค่ะ เงียบๆไว้ เงียบๆไว้อุปปากมัน ค่อยๆเดินนะ
โอ้ไม่นะฉันบ่เหยียบ
ไม่นะสปิเกอร์แม
อ้าว
น
อืม
ยิงมันเลยทุกคน
อืม อืม
อย่า
อืมอืม
อย่า อย่า
กังกุ้งกี่
มันไปไหนน่ะ
บินขึ้นไปด้านบนแล้วก็ยิงพวกแก
เธอมานี่ก่อน เออแอบตรงนี้ก่อนนะ
ปุ้มกับกับกัน
อ่ะ มานี่ก่อน มานี่ก่อน โอเค เดี๋ยวฉันไปด้วย อ่า ขึ้นมาเลย โอเค
เซตจอสองฮิว
ไม่ แกบังอาจทำที่รักฉันเนี่ยเลย
ของคอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่เลย
ยังอ่ะ
แกบังอาจมาทำพวกพ่อฉันกันเหรอ แกต้องโดน
แกไม่รอดแน่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ฉันหลบทันนะยิงปิ้วปิ้วเยอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แกเออเออเออ
โอ้ย ปุ้งปังปุ้งปังปุ้ง
เออสู้ๆเขานะ
เอา เอา
เออเอ
เอา
อเออ
แกไม่รอดแน่เอา
นี่ตัดทิ้งเลย เผา
โอ้ โอ้โอ้
นี่นะ นี่นะบังอาจทำพวกพ่อฉันเนี่ยเหรอ
โอ้ อา อาอา
ตาบอดซับอีกรอบนะ
โอ้
นี่นะ
โอ้
เยี่ยมเยี่ยมมากเลยสปีกเกอร์
กูตา
ไม่เป็นไรแค่นี้ จิบจิบน้องสาว
ทีวีวูแมนมาที่นี่ได้แล้วไอ้เออนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวฉันไปก็ได้
สปีกับพี่วูแมนเราจะเข้าไปยังไงดีเขาชอบปืนถีแม่งเลย
อ่า เราเข้าไปยังไงเนี่ย
ก็น่าจะวาร์ปไง
อ่าโอเคจับมือก็ได้นะ ไปละ
พงกุ้งกี้ โอเคเราเข้ามาได้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ฐานทัพเอ้ยฐานทัพของ
ทางของ Skibidi Toilet นะ
อ่า เราว่าเราเปิดประตูนี้ก่อนดีไหม
ที่ประตูอะไรเนี่ยเขาบอกว่าห้ามเข้าไปนะ เออ ก็อยากเข้าเปิดเข้าไป นั่นอะไรอ่ะ
งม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 
เนี่ย ตุ๊กตาน่ารักจังเลยเนี่ย
อ้าว
เนี่ยเนี่ย โอ้โอ้
เดี๋ยวเอามีคนมาขัดจังหวะแล้วไงเหรอนี่ได้เวลาจับแลไปชิ้นๆแล้วจงตายซะ
ยี่ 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 ยี่ยี่ ยี่ ยี่ โอ้ดีนะกูปิดทันนะ
อ่าแล้วว่ามันหลอนเกินไปนะไปอีกประตูหนึ่งดีกว่า
โอเค เอ่อเปิดเลย โอ้
เอ้ยมันนั่นมันอะไรนะ นั่นมัน Skibidi กันเหรอ
กิบดีบอ
อ้า
ยเดส ว้าย
อ้าช่วยฉันด้วยทีวีมัน
อู อูกาอูกาอ้าอ้าช่วยกูด้วยอ้าอ้า
นี่แน่
มึงยิงมือ
ไอ้ ยา ไอ้นี่มันหอกของใครกันเนี่ย นั่นมันหอกใครนั่นน่ะ
นาฬิกาเซมโปทีวีมดและไอเมาส์
นาฬิกาเซมเพิลเหรอ
ใช่โอ้
เธอกำลังทำอะไรน่ะ
อืมโอ้ เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ต้องไป
เอาทำไมล่ะ
ฉันรู้นะว่าเขากำลังทำอะไร ตรวจสอบข้อมูล ตรวจสอบข้อมูล
เธอก เธอกำลังจะตรวจสอบข้อมูล
Success ส่งไปแล้ว โอเค เยี่ยมเลย
ขอจบกันไปแล้วเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับทุกคน
อาปุงกา
บ๊ายบา
เอาเอา
ย ค่อยเจอคลิปหน้า